ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ติดตามโครงการท่าเทียบเรือสำราญเกาะสมุย เมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2568 นายจิรายุห่วงทรัพย์ ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี และโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ตนพร้อมคณะได้ลงพื้นที่อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อรับฟังปัญหาการบริหารจัดการพื้นที่ฝั่งทะเลอ่าวไทย ซึ่งประกอบด้วยจังหวัดสงขลา พัทลุง นครศรีธรรมราช โดยเฉพาะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ถือว่าเป็นจุดท่องเที่ยวสำคัญอีกจุดหนึ่งของประเทศ โดยที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีได้ติดตามโครงการจัดทำท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จในปี 2575 โดยจากการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดสงขลาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายในการศึกษาจัดทำจุดจอดเรือ เพื่อเชื่อมโยงการท่องเที่ยวฝั่งตะวันออกของอ่าวไทย โดยเฉพาะจุดท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาต่อเนื่องมายังเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อเพิ่มจุดเทียบเรือและการเดินทางท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวในฝั่งอ่าวไทย ซึ่งจะเป็นการเพิ่มศักยภาพด้านการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดชายทะเลฝั่งอ่าวไทย นายชัดชัยมณีปลัดอาวุโสอำเภอเกาะสมุย รักษาราชการแทนนายอำเภอเกาะสมุย นายอดุลระลึกมูล ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาเกาะสมุย เป็นผู้ให้ข้อมูลกับคณะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี ได้บรรยายถึงความคืบหน้าโครงการก่อสร้างท่าเรือสำราญขนาดใหญ่ ซึ่งมีการกำหนดไว้บริเวณแหลมหินคมของอำเภอเกาะสมุย เป็นโครงการที่ดำเนินการโดยกรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคม โดยนายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี และโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า รัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อรองรับนักท่องเที่ยว และเพิ่มประสิทธิภาพของตำรวจท่องเที่ยว และการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของนายกรัฐมนตรี
ตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีจากการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับท่านได้ดำริเรื่องของเส้นทางการเดินทางท่องเที่ยวในฝั่งอ่าวไทยแต่เกิดนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทางได้จากสิงคโปร์ต่อเนื่องมาที่จังหวัดสงขลาที่อำเภอเมืองนะครับแล้วก็ต่อมาที่บริเวณท่าเรือดอนสักของสุราษฎร์ธานีต่อที่เกาะสมุยแห่งนี้ แล้วก็วิ่งยาวไปจนถึงพัทยาไปศรีหนุวิลโฮจิมินห์ซิตี้ก็จะสามารถที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้นะครับอาจจะมีการเสนอเรื่องของการทำสนามบินน้ำซึ่งเกาะสมุยเคยมีสนามบินน้ำเมื่อหลายสิบปีก่อนนะครับถ้าเกิดสามารถมีอีกได้เนี่ยก็จะเป็นการเจาะกลุ่มลูกค้าตลาดพรีเมียมซึ่งมาทริปหนึ่งไม่น้อยกว่า 500,000 บาทต่อคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถทำแบบนี้ได้ก็จะเป็นประโยชน์
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพยาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน